บอกลามินิมอลแบบเดิมๆได้หรือยัง ยุคนี้ต้องมินิมอลแบบอินเตอร์ จับเอาสไตล์นิวยอร์กมาใส่ได้ทั้งสวยและหรูหราในหลังเดียวกันเลย คลิปนี้พามา townhome น้องใหม่จากชีวาโฮมรังสิตปทุมกันค่ะ ซึ่งได้แรงบันดาลใจทั้งโครงการมาจากเมืองนิวยอร์กเลยนะ type นี้เรียกว่านิวเจอร์ซีย์สามห้องนอน สอง ห้องน้ำ พร้อมพื้นที่ด้านหลังไว้สำหรับต่อเติมครัวไทยด้วยหน้ากว้าง ห้าจุดเจ็ด เมตร ทำให้ตัวบ้านทอดยาวแบบนี้เลย เป็นทั้งครัวและมุมซักล้างได้เลยนะคะ หรือจะทำเป็นครัวไทยระบบเปิดหลังบ้านก็ดีเลยค่ะ ห้องน้ำจะซ่อนประตูไว้หลังกำแพงแบบนี้ เป็นกิมมิคเล็กๆที่ทางชีวาโฮมคิดมาให้แล้ว พร้อมสุขภัณฑ์จัดเต็มด้วยนะ การกั้นแบบนี้ข้อดีก็คือคนที่ใช้ห้องน้ำและคนที่อยู่ห้องรับแขกต่างก็ได้รับความเป็นส่วนตัวเท่ากันเลยค่ะ เพดานสูงตรงนี้มาพร้อมช่องแสง ชั้นสองจะมีห้องนอน สาม ห้องและ หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ แต่ละห้องให้พื้นที่มาพอดีสำหรับการ